ก็คงถึงจุดหนึ่งหนูก็คงแบบว่าไม่ได้อยู่กับวงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า ก็ดีใจที่ได้ทำงานที่นี่มากๆ เพราะที่นี่เปิด บี เอ็น เค สี่สิบแปด เปิดโอกาสให้เฌอเยอะมากๆจริงๆ แล้วก็ยังคงอยู่ support น้องๆอยู่ณปัจจุบันค่ะ เป็นโครงการนักบินอวกาศไทยค่ะ พอดีผู้ตัวแทนนาซาในประเทศไทยพี่กฤษนะคะ เป็นเอ่อได้ได้เจอกันในงานอีเวนต์แล้วเขาก็เห็นว่าเราสามารถประชาสัมพันธ์โครงการนี้ให้ได้คือเป็นโครงการที่จะมอบทุนให้น้องๆที่สอบเข้ามาสอบเนี่ย ได้ไปค่ายของทาง Space Camp นะคะที่
อืม
Huntsville อลาบามาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆได้ก็ถือว่าเขาอยากเอ่อผลักดันเรื่องอุตสาหกรรมอวกาศในบ้านเราค่ะ
อืม อันนี้คือหน้าที่เราที่ไปที่นู่นคือต้องไปยังไงบ้างไปดูงานหรือว่าไปแบบ
ก็ไปทำหน้าที่
จริงจังกิจกรรม
หน้าที่ของเฌอคือไปเข้าแคมป์ค่ะ
ก็คือไปทำกิจกรรมกับเขาเลย
ใช่ไปทำกิจกรรมกับน้องๆที่สอบได้ทุนแล้วหนูเป็นอ่าเป็น part ของการประชาสัมพันธ์ก็เลยได้รับโอกาสไปเนี่ยค่ะ ก็เรียกว่าจะไปเก็บประสบการณ์ แล้วก็โชคดีที่ทางนู้นอนุญาตให้ถ่ายวิดีโอได้ ก็จะมีวิดีโอ
อืม
vlog กลับมาให้กับน้องๆ หรือกับแฟนๆ ได้ชมกันเพื่อเป็นแรงบันดาลใจว่าตรงนู้นเขามีอะไรบ้างมีอะไรที่น่าสนใจที่นู่นแล้วตอนนี้ เทคโนโลยีเขาไปถึงไหนแล้ว
อืม
เราอยากจะทำอะไรเพิ่มเติม หรือเราสามารถร่วมมืออะไรเพิ่มเติมได้บ้าง ก็รอติดตามกันนะคะ
เออ
หนูกำลังจะไปอีกไม่นานนี้
เออ
จะกลับมาเล่าให้ฟัง
บินเดือนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าฮะอันนี้เห็นบอกว่าเธอเป็นครั้งแรกด้วยที่ไปอเมริกา
วันพฤหัสนี้แล้วค่ะ ใช่ค่ะ ครั้งแรกที่ไปอเมริกาด้วยค่ะสหรัฐอเมริกา
ตื่นเต้นไหมคะลูก
ตื่นเต้นกับการนั่งเครื่องบิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ <laughs> เดินทางน่าจะนานมากเป็นครั้งแรกที่ไปไกลขนาดนี้ด้วยค่ะ
เออ
ระยะเวลาที่ไปประมาณกี่วันนะเธอ
ตอนแรกมัน ประมาณ สิบ กว่าวันค่ะ สิบเอ็ด สิบสอง วันค่ะ
รูป
โปรแกรมเยอะไหมคะ
รูปแบบแคมป์ที่นู่นจะเป็นยังไงอะเธอ
โปรแกรมหรือว่า plan ที่เขาจัดให้ก็มีเอ่อ ศึกษาที่พิพิธภัณฑ์ที่เขามีเก็บจรวดของที่นั่นมีลงสกูบ้าที่หนูทราบ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่เขาใช้กันอยู่ เจอกับเอ่อวิศวกรของนาซาตัวจริงที่เขาเคยทำงานที่อพอลโลโครงการอพอ
อืม
โครงการอพอลโล แล้วเขาก็เหมือนตอนนี้เป็นอาจารย์
อืม
อยู่เขาก็เลยแบบมาเจอเจอกับพวกเราค่ะ
อืม
ซึ่งตื่นเต้นมากค่ะ <laughs> อยากรู้
เออ
ยังไงบ้างคะ
เตรียมตัวตอนนี้เตรียมตัวเตรียมใจค่ะ อ่านหนังสือเพิ่มเติมค่ะว่าเออที่นู่นเขามีอะไรบ้างประวัติศาสตร์อวกาศซึ่งมีเอกสารจากจากจากทางทีมงานเขาส่งมาให้อ่านอยู่แล้วในระดับหนึ่งตัวเองก็แค่เป็นคนที่สนุกที่จะได้เรียนรู้ แล้วก็ชอบที่จะได้แบบเห็นอะไรใหม่ๆว่าเออตอนนี้เขาไปอย่างนู้นอย่างนู้นอย่างนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าดีใจมากที่มีโอกาสได้ได้ไปแคมป์ในครั้งนี้ค่ะค่ะ
ชีวิตช่วงนี้เป็นไงบ้างเธอ
ช่วงนี้เหรอคะก็เกือบทุกวันค่ะ ดีที่เอ่อมีการแบ่งตารางเวลามากขึ้นวันไหนที่ ทางกองละครหรือกองภาพยนตร์หรือซีรีส์ได้คืนคิวก็จะได้พักค่ะ
ตอนนี้เหมือนแบบว่าแสดงเต็มตัวเนอะเชอทั้งงานหนังงานอะไรอย่างเงี้ยก็คือเยอะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังคงทำงานกับทางวงอยู่ค่ะ ยังมีการแสดง theater อยู่ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดจริงๆเนี่ย หนูก็ยังคงขึ้น theater แล้วก็มาร่วมงานอีเวนต์ต่างๆของทางวงอยู่เสมอค่ะ
เออ เหมือนเชอจะรักทางฝั่งการแสดงไหมตอนนี้เหมือนค่อนข้างจะแบบว่า passion สูง
ถ้าเกิดในอนาคตเนี่ย หนูว่าน่าจะเป็นผลงานที่อยู่ไปได้ยาวๆ ถ้าเกิดยังมีคนสนใจนะคะ ฝากด้วยนะคะ <laughs> ทำงานแสดงถ้าเกิดไปตรง character ที่เขาต้องการหรืออายุมากไปกว่านี้
เออ
คือได้เจอพี่ๆหลาย ๆ ท่านที่เขาก็แบบว่า
อืม
อายุมากแล้ว แต่เขายังมีบทที่ตรงแล้วแบบเฮ้ยอยากเป็นดีจังเลยหนูแบบอยากอยากอยาก
อืม
keep ทำแบบนี้ไปได้เหมือนกับพี่ๆนักแสดงท่านอื่นๆที่ได้เจอในกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วบทบาทในการเป็นศิลปินของเราแล้วคือ
ก็เลยแบบ ก็คงถึงจุดหนึ่งหนูก็คงแบบว่าไม่ได้อยู่กับวงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า ก็ดีใจที่ได้ทำงานที่นี่มากๆ เพราะที่นี่เปิด บี เอ็น เค โฟร์ เปิดโอกาสให้เชอเยอะมากๆจริงๆ
อืม
แล้วก็ยังคงอยู่ support น้องๆอยู่ณปัจจุบันค่ะ
โปรเจกต์กับวงยังจะมีงานให้ทำอีกไหมอ่ะ
ตอนนี้เท่าที่ทราบเนี่ยหลายอยู่เหมือนกันค่ะ <laughs> ก็กลับมาก็สองเรื่องหนักๆเต็มๆที่ยังคงมีถ่ายทำอยู่
อ๋อเหรอ
แล้วก็มีงานวงด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นก็วันธรรมดาจะเป็นออกกอง วันเสาร์อาทิตย์ก็ออกอีเวนต์ค่ะ
อืมก็เรียกว่ารับงานสองขาก็คือแบบว่าเต็มและคิว
ใช่ค่ะ
ใครช่วยใครช่วยดูเวลารับงาน
ประมาณ
manage งานในเธอ
ก็ตอนนี้เป็นทาง I am โฟร์ตี้เอท นะคะ บริษัท I am Independent Artist Management นะคะ ก็คือเป็นต้นสังกัดของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เชอก็เลยให้ทางนี้ดูแลอยู่ปัจจุบันนี้ค่ะ
ก็มีอิสระในการรับงานอย่างอื่นด้วยไหมเชอ
ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ sales at b n k โฟร์ eight dot com นะคะ
เออเห็นล่าสุดเหมือน
<laughs> สามารถติดต่อมาได้ค่ะ
เห็นล่าสุดเหมือนแบบน้องโมบายก็ประกาศจบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มิวสิก
เออมิวสิกมิวสิกได้คุยกับน้องไหม
ก็เหมือนเราจะเคยได้ยินมาอยู่บ้างแต่น้องก็ลังเลมานานวันนั้นก็เป็นวันที่เขาตัดสินใจแล้วว่าว่าจะอยู่ถึงสิ้นปีนี้
อืม
ค่ะ แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้น้องหนูเชื่อว่าน้องยังมีผลงานในอนาคตแน่นอน เพราะว่าความสามารถของน้องก็การันตีด้วยรางวัลมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากน้องๆ
อืม
แล้วก็ฝากมิวสิกด้วยนะคะ น้องในอนาคต
แสดงว่าพูดคุยปรึกษากันมาตลอดใช่ไหมเชอ
ทุกๆคนเลยค่ะ ก็มีคุยกันค่ะ แต่เราไม่แน่ใจว่าใครจะอย่างไรเมื่อไหร่บ้างค่ะอืม
อืม เหมือนตัวเชออะอยู่ตั้งแต่วันแรกของ บี เอ็น เค อะไรเงี้ยจนวันนี้แบบว่าเพื่อนๆหลายคนประกาศจบไปอะไรเงี้ยมันใจหายไหมลูก
ใช่ค่ะ ใจหายโหวงมากเลยค่ะ ที่จะไม่ได้จะอยู่แบบ คือมันโตมาด้วยกันตั้งแต่ยังไม่ไม่ไม่สามารถมีได้เยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยแบบ อืม ใจหายใจหายมากจริง
อืม
แต่ก็รู้สึกดีใจ เพราะว่าทุกการพบเจอก็เป็นการจากลาเนอะและยังคงเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนต่อเสมอค่ะ
อืม
อืม
ตัวเชอก็อยู่ยาวๆไป
ต้องขอบกัน รอลุ้นกันละกันนะคะ
แพลนแพลนแพลนในใจเราเป็นยังไงอะเชอ
<laughs> ยังไม่ก็ ภายในใจอยากจะมีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
เออโอเค โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณนะคะ
ไอเซอร์ลูก